เช้านี้วันที่ หก มิถุนายนมาขออัปเดตข่าวแบบสั้นๆกันก่อนนะครับ กับการเปิดตัวและราคาเริ่มให้สั่งจองกันแล้ว ไม่ใช่ Vision Pro ของ Apple นะครับ แต่มันคือเครื่องเล่นเกมพกพา rog Ally จาก ASUS กับประเทศที่ใกล้เรามากๆ นั่นก็คือสิงคโปร์นะครับ ก็มีราคาที่ดีงามพระรามแปดเลยทีเดียว นั่นก็คือราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สิงคโปร์นะครับ เมื่อกดเครื่องคิดเลขออกมาเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะเริ่มเปิดให้สั่งจองกันในวันที่ แปด มิถุนายน หรือวันพฤหัสที่จะถึงนี้ เรื่อยยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน และก็จะพร้อมวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบเก้า ณ ห้างบูกิตจังชั่น ซึ่งผมก็คาดว่าน่าจะเป็นที่ช็อป ASUS Exclusive Store ที่นั่นนั่นเอง ส่วนประเทศเกาหลีใต้ก็พร้อมกันแล้วกับราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน วอน เมื่อคิดเป็นเงินไทย ก็ตกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพันหกร้อย บาท และก็ค่อนข้างได้รับการตอบรับที่ดีมากเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็เพราะว่าประเทศเกาหลีใต้เปิดจองถึง ห้ารอบไปแล้วนะครับ ซึ่งมันก็พอที่จะมองภาพได้เห็นแล้วว่าในบ้านเรานั้น ราคา Asus rog Ally กับตัวราคาที่จะเปิดตัวนั้น ก็น่าจะมีราคาอยู่ในช่วง สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนเหล่าเกมเมอร์จะได้รับและส่งตรงถึงมือแบบ Day one ในวันที่ สิบเอ็ด นั่นก็คือวันอาทิตย์นี้เลยไหม ผมดูว่าท่าทางคงจะมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยอยู่นะครับ เพราะอย่างประเทศสิงคโปร์ก็จะเริ่มให้เป็นเจ้าของกันวันที่ ยี่สิบเก้า ปลายเดือนนู้นเลยนะครับ ส่วนในประเทศเกาหลีใต้นั้น คนที่จองไว้ตั้งแต่รอบแรกปลายเดือนที่แล้ว ก็น่าจะถึงมือกันในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ และก็ลากยาวไปจนถึงเดือนกรกฎาคม ดังนั้นก็ต้องอยู่ที่ ASUS ประเทศไทยแหละครับ ว่าจะดึงสต็อกมาจำหน่ายให้กับประเทศไทยเรานั้นจำนวนกี่เครื่อง และนี่ก็เป็นตัวข้อมูลอัปเดตเครื่องเล่นเกมพกพาสุดร้อนแรงของโลกในตอนนี้นะครับ กับ Asus rog Ally แล้วพบกันใหม่ในคลิป
And for even more versatility, combine your Ally with other accessories from R O G.
หน้า สวัสดีครับ